สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อ กินข้าวพี่น้อง
บ่น้อยบาทปานใดดี เพิ่นมาฮอดพี่มัน
แจ่วบักกอก
4-5,000 บาท
แกงขี้เหล็กจ้ะ
พ่อจ้างจังที่ละพ่อจ้างดอกลูกหล่ะ
เพราะว่า กบเมืองศรีกับน้าเพิ่นพากันเฮ็ด
มาบ้านได้กับมาดอกเบิ่งล่ะเดี๋ยวนี้
ขัวเป็ด มันไม่ใช่เป็ดแก้ว
อีพ่อแม่เฮานี่อยู่สุขสบายจักน้อย
ยายหนิงก็เลยกินไม่ได้
แล้วบ่หามันตาย
มาเด้อจ้ะ
งวด เดี๋ยวน้อยนะว่า นี่เด้อ
พ่อน่ากินคือเก่ายายหนิง
ระวัง แล้วขันห้านั่น มันก็มีส่วนอยู่นี่ลูก
หนังเต็มพี่น้อง
มีส่วน
แกงอ้อเจาะ
มีส่วนอยู่ทางเกี่ยวมันหันใจบ่ทั่วนี่ระวังให้ดี ลูกหลานจะ อยู่บ่เจ็บคอ นี่ก็นั่น
ยัง
นั่นลูกหลาน
ตาเว้ากับน้องสาวอยู่เกาหลี
ลาก่อน ว่าไป มัน
ถามข่าวกัน
ว่าเป็นลมโตลมไฟลมไฟอยู่นี่ล่ะอยู่ไปพ่อมันนี่ล่ะ
ลาบเป็ดก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
เอาหันตัวพ่อก็ยับซะหันมานี่คือเก่าแล้วล่ะ
รอเบิ่งคลิปช่องกบเมืองศรีจ้ะ
ไป พ่อนี่ก็ไปนั่นอยู่นู่นอยู่นั่นพ่อ หลาย
เพราะว่า ลูกเขยสิกลับแล้วมื้ออื่น
เอาลูกหลานเข้าใจ พ่อก็อยู่สุขสบายกันจังน้อยอยู่
เอาเป็ดมาลาบมาอำพ่อกินแน่ว่าซั่น นั่งกำกับพุ่นเด้พี่น้อง <laughs>
นั่นตัว ใช่ไหม นางไว้อยู่
มื้อนี้วันเสาร์
เนี่ยพูดนี้ล่ะ
มีตลาดนัด
โทรไปเยี่ยมหลานบ่
ย่างลงไปซอยบ้านยายหนิง500 เมตรก็ฮอด
ที่จัง โทรไปพูดโน่นล่ะ ไว้ไหม นะอันพูด อันโทรไปหา
สีเอาข้าวเอาน้ำ
น้องหมอไว้อ่ะ
เตรียมของพี่น้องจ้ะ
มันตาใบอัน มันเป็นอำเภอจริง
ครับตากใบมันขึ้น
นั่นแหละ ตาใบเนี่ยเป็นอำเภอจังหวัด อำเภอตากใบ นางไว้นะ
ข้าวเหนียวไหม มา20 นาที
ขึ้นยะลาเหรอ
แช่รอบ
ยะลาเหรอครับตากใบ
ยะลาสงขลา
ข้างหม้อ
ยะลายะลา
ข้าวเดียวพี่น้อง
บ่แม่นสงขลา อันแล้วมันอยู่พุ่นเลย ไว้อะ อยู่ ตากใบไหมมันเป็นอำเภอหรือจังหวัดอันนี้ซะนี่
อำเภอตากใบครับ
ฮะ จังว่าหันแล้วพ่อนั่นอยู่เดี๋ยวแต่ว บ่กลับบ้านนี่ ก็ส่งไป
เมื่อคืนนี่หนาว
แมวกันอยู่ต่างประเทศ
ใส่เสื้อ สองชั้นสามชั้น ผ้าห่มนวมผืนบักใหญ่
มันบ่
หนาวครับ
กลับบ้านมาบ่ได้เฮ็ดเรื่อยๆ เข้ามานี่
มื้อเช้านี่ไปวัด อาบน้ำจนว่า พี่น้องเอ้ย ขี้มูกย้อยออก
เอาจังว่าน่ะ พอเดินลูก เอานางไม้ลงไปเดาๆ ไว้ซะนะ ตามสูตรแล้วอะ ไป อะไรก็ โอ้ย พ่อตา
มาแล้วก็บ่อยากกลับพี่น้องเอ้ย
จักรยานไปเจอ อันว่าจักรยานมัน
คิดฮอดพ่อ
บริหารปากออกไปทางน้ำ
เห็นลูกมาก็กินข้าวแซ่บ
มีจักรยาน มอไซค์เขามาสำหรับอยู่แล้ว ลูกเขามาสำหรับ
ลูกเขยลาบเป็ดให้กินยิ้มย้วยๆ
แล้วก็เอาจักรยานเนี่ยบริหารลงทุ่งเขาแหละ ลงทุ่งนา
มาบ้านก็อบอุ่น กินข้าวแซ่บ
นะ
เวลาสิไปก็คิดฮอดเนาะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ห่วง เพราะว่ามีน้าดูแล ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ก็ไปหาหมอหาหมอ ซักผ้าซักแพร ถูบ้าน ทุกอย่างจ้ะ เฮ็ดคักคือกัน ชวนไปอยู่นำก็บ่ไป ยายหนิงก็จักปีก็ พากันมาอยู่บ้านนำลาวละ รอให้น้องสาวเฮ็ดหยังแล้วก่อน
แล้วหูบ่ค่อยเก่งปานใด ว่า หูบ่ค่อยเก่งปานใด ก็โดนไปทางเดียว เรื่องธรรมะเรื่องของมีหลายเลย นั่นแหละ ทั้งอยู่กันบ่ได้
ง่ายปากหนังอัน
ลงเนาะ ลงว่า
หนังแห้งเด้อนะพี่น้อง ยายหนิงจี่ ทุบเป๊ะๆ ล้างออกดีๆ ต้ม หอมคัก มันจะแซ่บกว่าหนังสดเด้อพี่น้อง ถ้าเฮามาอยู่บ้านมันก็มีเวลาเฮ็ดเนาะ เพราะว่าฟืนไฟหยังก็สะดวกสบาย
เปิดปุ๊บเนี่ยให้พ่อ
ผักขี้เหล็กยายหนิงก็ต้มน้ำเดียว
โอ้ยลาเลย การไปการมา
ขมๆนะ
แน่เท่านั้นล่ะ บ่แวะก็เปิดหน้าต่างนั่น
ครับ
ให้รู้เรื่องแล้ว
บักกอกเก็บได้เป็นกะต่า ยายหนิงสิเอากลับนำ แจกเขาเจ้ากิน แต่ว่าตู้เย็นมันน้อยโพด ล้างใส่ช่องฟรีซไว้แล้ว กลับมาสงกรานต์ก็ได้ตำบักหุ่งกินนะ แซ่บคักนัง คนเริ่มทยอยกลับเด้พี่น้อง ลงกรุงเทพฯไปหลายๆจังหวัด มาเยี่ยมบ้านปีใหม่ก็กลับแล้ว มื้อนี้หลานข้างบ้านก็ไปแล้ว อยู่แถวรังสิต โควิดก็ย้าน ดูแลรักษาตัวเองพี่น้องจ้ะ ต่างคนต่างซอยกัน หาอยู่หากินไป ตลาดยายหนิงก็รอเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าก็มีอันสาธารณะ เขาเจ้ามาตรวจซุมื้อว่าซั่น แต่ลูกค้านี่จะบ่ให้นั่ง ซื้อแล้วก็ไป พี่น้องเอ้ย แซ่บ ของฮ้อนๆ แกงอะ ได้อีกถุงหนึ่ง ใส่ตู้ไว้ให้พ่อใส่บาตรมื้ออื่นเช้า ยายหนิงกินส่ำนี้บ่เบิดพี่น้องจ้ะ พี่น้องไก่ พี่น้องไก่สู้ๆจ้ะ ปลาเขานะ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บ ตำหอมใส่พร้อม มีลูกโดด แล้วก็อันแข้ง พี่น้องจ๊ะ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ เบิ่งกันแยงกัน ให้กำลังใจ เนาะพี่น้อง ข่าอ่อนๆ บัดเนี่ย ขอบคุณเด้อจากพี่น้องจ้ะ ติดตามรับชม คือเก่าคือเดิม ให้กำลังใจ ลาพี่ลาน้องค่ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ เอาก็บ่มาเบิ่งโทรศัพท์ให้แล้ว หอดปล่อยกันถิ่มคักเนาะ
ป้าสีเบอร์
จ้ะ แซ่บลูกเก่าบ่ เผ็ด
โอ้ สิบแล้ว น่ารักปะ
ได้ละ